กะทิอร่อยมากกะทิไม่บูดค่ะแต่กะทิอื่นน่ะพี่ไม่รู้คนแก่ๆอะไรแบบนี้เขาก็ชอบกันแต่พี่ว่าเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่เขาก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักสลิ่มต้องกินกับน้ำแข็งนะพวกเธออย่าไปหากินกับนกหวีดนะจ๊ะสรุปตากล้องเป็นสลิ่มน้อง <laughs> ถ่ายเสร็จโดนตี รายการนี้มีเนื้อหาเหมาะสำหรับเยาวรุ่นเมืองทิพย์น้องเป็นรายการชิมอาหารที่เลิศที่สุดใครจะมาต้านไม่มีเราจะสรรหาร้านที่ว่าดีที่ว่าเด็ดมากินกันให้รู้ไปเลยว่าปังไม่ปังนะน้องนะ สวัสดีค่ะน้องวันนี้พี่จะมากินสลิ่ม
กินได้หรอแม่สลิ่มกินได้หรอ
เอาสลิ่มที่เป็นขนมหวานไงลูกรักนี่ไง
อ๋อ
ทำไมพี่แบบพูดแล้วแบบพอพูดคำว่าสลิ่มแล้วแบบจะแบบ ก็คืองงมากก็คือที่มาของคำว่าสลิ่มเราก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราเปิดใน Google นะว่าแบบที่มาของคำว่าสลิ่มมาได้ยังไงขอแกะก่อนดีกว่านะร้านแรกชื่อร้านเซงซิมอีนะน้องนะ น่ารักสดใสดูทันสมัยดี พูดถึงสลิ่มที่เป็นขนมหวานก็แบบสีสันมันก็สดใสดีเนาะน่ารับประทานขอชิมก่อนนะคะ กะทิอร่อยมากกะทิไม่บูดค่ะแต่กะทิอื่นน่ะพี่ไม่รู้อยากรู้ที่มาของขนมสลิ่มขนมสลิ่มนี่คือเป็นขนมไทยน่าจะโบราณหรือว่าดั้งเดิมเนาะแต่โดยปกติแล้วอะถามว่าพี่ชอบกินไหมเมื่อก่อนชอบมากแต่พอหลังๆแบบเราได้ยินแบบสลิ่มสลิ่มอะไรแบบนี้เรารู้สึกแบบมันเหมือนกับมันใช่ไหมล่ะ ก็เลยแบบไม่ค่อยจะแบบซื้อหากินแต่วันนี้แบบรู้สึกยังไงก็ไม่รู้น้องอยากทานขนมหวานที่ชื่อว่าสลิ่มมากเลยค่ะเดี๋ยวจะพิมพ์คำว่าสลิ่มเฮ้ย ทำไมมันขึ้นแบบทั้งรูปขนมหวานแล้วก็รูปคนด้วยล่ะงงมากเฮ้ยแกทำไมฉันเข้าไปดูในวิกิพีเดียแล้วมันแบบไม่ได้บอกเกี่ยวกับประวัติของขนมหวานนี้หรือว่าวิธีการทำหรือว่าที่มาที่ไปของขนมหวานนี้เลยงงมากมันเป็นคนละเรื่องกันเลยอ่ะขนมนี้จริงๆแล้วมันซาลิมหรือว่าสลิม
ซาลิมซอโซ่สระอา
และพี่ไปพิมพ์คำว่าสอเสือลอลิงสระอิไม้เอกมอมา
ออกเสียงคล้ายกันแม่
คือมันออกเสียงคล้ายกันนะสลิมแบบสอเสือก็สลิมสลิม
แล้วแบบซอโซ่อะ
ซาลิมเดี๋ยวพิมพ์ใหม่นะคำว่าซาลิมอ๋อสลิมซาริมอ๋อมันต้องแบบรอเรือซาริมอ๋อแต่ถ้าว่าเราพิมพ์คำว่าซาริมนะจะเป็นแค่ขนมหวานแต่ถ้าเราพิมพ์คำว่าสลิมก็จะแบบมีทั้งขนมหวานแล้วก็ทั้งคนหงมาร์กน้องสำหรับร้านนี้นะร้านเชงซิมอีร้านนี้นะอร่อยมากเต็ม10ให้8ไปแล้วกัน ร้านต่อไปนี่คือเขาจะแยกกะทินะคะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำขาวๆนี่คืออะไรนะ
แม่ชอบหรือเปล่
ชอบสีน้ำขาวๆข้นๆน่ะแล้วก็นี้น่าจะเป็นน้ำกะทิอะไรเนาะร้านนี้คือร้านกะทิหอมร้านนี้เขามีลูกเล่นแยกกระทงกะทินะอุ้ยแต่ร้านนี้มีเผือกข้าวโพดหรือว่าภาษาใต้เรียกว่าคงน้องนะข้าวโพดภาษาใต้เรียกว่าคงแต่พูดถึงขนมหวานซาริมนะน้องนะเดี๋ยวนี้พูดถึงก็หาแบบหาทานยากเพราะว่ามันเป็นขนมโบราณเนาะแบบคนแก่ๆอะไรแบบนี้เขาก็ชอบกันแต่พี่ว่าเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่เขาก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักหรือว่าเขาอาจจะไม่กินกันน่ะซาริมอันนี้ที่เป็นขนมหวานอาจจะไม่บูดสลิ่มที่เป็นคนน่ะบูด แน่นอนแพรแวดน้อง อุ้ยแต่พูดถึงสลิ่มเขามีหลากสีนะสีขาวสีชมพูสีเขียวโอ้ยน่ารับประทานสีสันของสลิ่ม ร้านนี้อร่อยจังเลยรสชาติมันหอมมันกับคือหอมกะทิมากกะทิมันกับแบบอบควันเทียนนะน้องมันหอมแบบคล้ายๆกับขนมไทยที่มันอบควันเทียนน่ะมันเข้มข้นมันหวานมันมากเราจะไม่เอาเลยนะกะทิบูดนะไม่เลิศไม่เก๋แพรแวดเต็ม10ให้คือเขามีลูกเล่นน่ะเพราะฉะนั้นจะมาเป็นสลิ่มเหมือนกันไม่ได้หรือเปล่าให้9ดีกว่า ร้านต่อไปเลยค่ะร้านเฮงเซ็งอี by สตีฟนะ พูดถึงนะน้องนะแต่ละร้านนะเขามีท็อปปิ้งที่แตกต่างกันนะน้องนะสลิ่มต้องกินกับน้ำแข็งนะพวกเธออย่าไปหากินกับนกหวีดนะจ๊ะ
ประชาธิปไตยให้สมบูรณ์
หอมมะพร้าวอ่ะอร่อยมากสามเจ้าที่กินมารสชาติจะค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรเลยนะพวกเธออยากกินไหมล่ะสลิ่ม
ถ้าเป็นขนมหวานกินได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นสลิ่มไม่ได้
โอเคสรุปตากล้องเป็นสลิ่มน้อง <laughs> ถ่ายเสร็จโดนตี เต็ม10พี่ให้8ร้านต่อไปนะคะร้านบัวลอยนพเก้าร้านนี้เขาจะใส่กระทงกะทิให้เรียบร้อยแล้วนะน้องนะขออนุญาตหยิบเลยนะน้ำแข็งนะ สีมันต่างกันนะร้านนี้จะออกแบบน้ำกะทิมันจะออกสีชมพูท็อปปิ้งของเขาก็คือจะเป็นข้าวโพดสลิ่มนี่คือแบบมีหลายสีมากเลยนะ เฮ้ยหวานมันหอมควันเทียนคือไม่หวานนำไม่หวานกระโดดคิดว่าเต็ม10นี่คือถ้วยนี้ให้10ก็แล้วกันนะ ร้านหวานกำลังดีน้องเอ้ยแต่ว่าให้หลอดมาเรื่องดูดๆอ่ะพี่ชอบอยู่แล้วพอดีเลยนะแต่เรื่องเป่านกหวีดไม่เอาน้องไข่ขำเฮ้ยอร่อยแบบหวานมันกลมกล่อมมาแล้วก็แบบมันมีไอ้นี้ด้วยอ่ะขนุนนะสลิ่มใส่ขนุนพี่ว่ามันอร่อยมากแล้วมันดึงรสชาติของแบบเส้นสลิ่มที่มันแบบจืดๆนะได้ดีมากมันตัดกันมันเข้ากันสำหรับร้านนี้นะมันดีมากน้องนะเราเป็นคนชอบดูดอยู่แล้วน้องแล้วมาเจออะไรที่แบบใช้ปากดูดนะคือมันดือมันดีสำหรับร้านนี้นะคะแนนเต็ม10ให้11ค่ะเพราะมันอร่อยและมันเข้าได้ดีกับขนุนมากๆเลยค่ะแล้วขอดูดให้หมดเลยนะ อร่อยมากเลยอ่ะมีอีกไหม
หมดแล้วแม่
โอ๊ยตายแล้วอดดูดเลยเนาะ แก้วสุดท้ายเลยนะคะก็คือสลิ่มจากร้านสายหวานลอดช่องวัดเจดโอ๊ยทำไมแบบร้านนี้มันแตกต่างเหมือนกับน้ำกะทิเขาจะแบบใสๆไงเธอไม่ค่อยจะมีกะทิเลยอ่ะโอ๊ยแต่พอทำไมเราใส่ลงไปแล้วแบบมันจะเป็นน้ำเหมือนน้ำกะทิเลยนะ
สลิมมันเปลี่ยนสีแม่
ว้ายสลิ่มเปลี่ยนสีหรอ อร่อยมาก อร่อยอร่อยค่ะสำหรับคนที่ชอบหวานก็คือแบบนะคือแบบดีอ่ะ เราไม่ได้แบบทานหวานแต่ถ้าคนที่ชอบกินหวานมากๆก็จะชอบเลยแล้วก็หอมควันเทียนเต็ม10ให้9ค่ะทั้งหมดนี้ใช่ไหมคะก็คือให้เจ้านี้ชื่อร้านว่าหวานยกกำลังดีนะน้องนะพี่ว่ามันแบบมันเข้ากับขนุนไงมันก็เลยแบบดีมากแพคเกจจิ้งเขาแบบกินง่ายแล้วก็สะดวก เห็นไหมมีลงมีหลอดให้ดูดด้วยค่ะและจะตาย
แล้วถ้าเขาเอามีนกหวีดมาให้เป่าอ่ะ
ถ้าเขามีนกหวีดไม่ให้เป่าไม่เอาค่ะบูดบูดบูด สลิ่มน้องพี่ว่านะถ้าเป็นขนมหวานนะมันมีประโยชน์นะเพราะว่ามันมีแบบแป้งมีผลไม้แต่สลิ่มที่เป็นคนพี่ว่าไม่ได้อะไรเลยนอกจากคำว่า เพราะฉะนั้นจะมาเป็นสลิ่มเหมือนกันไม่ได้น้องแต่ถ้าว่าเป็นขนมหวานก็กินไปเลยสิคะน้องแก้วนี้ I love มากคะแนนเต็ม10ฉันให้11ไปเลยค่ะ